ແຕ່ວ່າຫາກະເປີດເນັດເນາະ.
ອັນໃດ? ພວກນີ້ນະ ພວກນີ້ນະ ອັນໃດວ່າຫາກະເປີດເນັດ.
ຍົກກຳລັງຮູ້ຈັກເພງນີ້. ຄັກເນາະ.
ພາກັນກິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່? ມັນໄດ້ຖາມອີ່ຫຼີໄດ໋.
ຍັງ ກິນໄດ້ ຂັບກາຍມາເລີຍ ເຮົາຊື້ນ້ຳແຂງສອງຖົງ ກາຍມາ.
ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ຮຽບຮ້ອຍ ມັນບໍ່ສຳຄັນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍເວລາທ່ຽງ ພັກທ່ຽງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງທີມງານເຮົາກຳລັງລົງມາກິນອາຫານ. ຮະ ສຳບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ອໍ ເທົ່າໃດຫຍັງອີກແລ້ວອັນນີ້?
ແນວກິນ
ອາຫານຍີ່ປຸ່ນອີກແລ້ວວະ?
ນີ້ ບ່າວບອສຍົກໃຫ້ເປັນແກັດ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນໃຫ້ເປັນແກັດ.
ແຕ່ອາຫານຍີ່ປຸ່ນ
ກິນອາຫານຍີ່ປຸ່ນ.
ລົດຊາດໃໝ່ແລ້ວບັດ.
ຮະ?
ເຮົາຊິເອົາສີ ຕົງສີຂຽວໄດ້ມາກິນຕົ້ມບັດນີ້.
ມັນສີຂຽວມັນກິນບໍ່ເບິດ.
ຕົ້ມຍຳສຸກີ້ແລ້ວນະ ສີຂຽວໝູສັບອະ.
ເສັ້ນໃຫຍ່.
ອັນນີ້ກໍຕົກບັດນີ້ ດີ ກ້ອງຕົກເອງ.
ຮີບມາ ຮີບມາ ມາເອົາໂທລະສັບເຈົ້ານີ້.
ໂອ້ ເອົານ້ຳມາຈະກິນພັດລົມຊ້ຳ ແລ້ວກັນບາດນີ້. ມາເປີດມັນເບິ່ມຢູ່ເພງກັນເນາະ ລົງກັນນີ້ເນາະ.
ກິນນຳບໍ່?
ກິນຫັ້ນແຫຼ້ວ ອາຫານຍີ່ປຸ່ນເຮີ້ຍ. ວານນີ້ນະ ໄອ້ເພີນະນັບໜຶ່ງໃໝ່ນະວານນີ້ເນາະ. ນັ້ນເດ້ ເຮັດຫຍັງຈັ່ງໃຫ້ແກັດມີເຂົ້າມາຊົນນະນະ ຊຸດໄປທາງຫຼັງລຸງວຽງພຸ້ນ.
ໃຊ້ເຈົ້າບໍ່ມີບ່ວງ
ບ່ວງເບິດແລ້ວບໍ່ນີ້ລຸງວຽງ?
ພຸ້ນ
ບໍ່ ຫຼືວ່າບ່ວງເບິດ ກຳລັງງຶດເຕີບໄດ້ກິນນີ້.
ຖ້ວຍເດ້ບາດນີ້.
ບໍ່ເອົາແລ້ວ
ຫາໝໍ້ໄດ້ ເຖົ້າແກ່ເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ ມັນ
ບໍ່ແລ້ວ ຊິໃສ່
ໃສ່ກະປ໋ອງນີ້
ກະປ໋ອງກິນ.
ອັນນີ້ປຸງ ເຈົ້າເທົ້າຫຼາຍໆກໍກິນນຳກັນ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນ.
ແຕ່ເພງກໍເປີດລະ ເພງ
ຮະ
ເນາະ.
ເປັນຫຍັງ?
ຕ້ອງຍົກອອກແລ້ວຕິ.
ເພງແຕ່ໃໝ່ຕັ້ງແຕ່ນັ້ນ. ແຕ່ວ່າຫາກະເປີດເນັດເນາະ.
ອັນໃດ? ພວກ นี่นะ
พูดแน่นะ
ไม่ได้ว่าหากันเน็ต
ยกกำลังหูจักเพลงนี้ กักเนาะ
พากันกินเอ็มร้อยหรือว่ามันในทามเลยได้
ยัง
ยัง
กินได้ขับไก่มาเลยเขาชื่อน้ำแข็งซองทง เออไก่มา ยัน
แม่นบ่เนาะเนี่ย
เรียบร้อยมันบ่สำคัญเท่าน้ำเย็นก็เลยชื่อ น้ำแข็งตรงละ 10
บ่เชื่อดอกลุงเวียงบ่กินเอ็มร้อยแล้วสิมาเฮ็ดงานได้
เอาน้ำเป๊ปซี่นะกำลังเขียวมาช่วยกันกินก็พอแล้ว
มัน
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 บ่กิน
สายเลยดิ
สายแล้ว
มันสวยมันเลยเวลากินเรียบร้อย
อย่าชื่อได้น้ำโคกไหนบ่ได้
นะ
มันเจ็บกระโต
มัน มันจางแห้งเนาะ
ชื่อน้ำเขียวครับ เป็นที่เนาะ
บ่ผู้อยากนำโคกก็มี FC เพิ่นก็บ่ว่าดอกสิบ่นั้นเอาก็บ่กินน้ำโคก
แล้วมันพูดไปพูดมันนั่นน่ะเนาะ เราคนบ่แซ่บน้ำโคกบันไดเนาะ
แซ่บเรียบร้อยบ่
แซ่บแบบที่บ่กินเรียบร้อยวันนี้มันสายแล้วมันสิเลยนอนบ่รับแรง
เป็นตาสิแล้วบ่ทางในมันนี่
แล้วทางในน่ะแต่ว่าตัวนั้นน่ะจัก
ตัวนอกนี่บ่
ใช้ว่าต้องเด้อมานะลุงเวียงนะ
เออ ออกมาล่ะ
อย่าตัดออกมาก็ต้องเมื่อตัดอยู่เฮือนจึงได้อาบน้ำทายแต่แท้เขาตัดละวานนี่
เดี๋ยวมัน ง่างแห้งเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ชาผัวคืนนี่
เมื่อไปแล้ว
การกินข้าวนะ
เมื่อแล้วบ่ได้ตัดไอ้เวียงเลยเมื่อ
ตัด
ตอนใดก็บ่ได้
ใต้
เราจะหา
ตัดได้
ไฟตัดแล้วแล้ว
นอนล่ะ
บ่ได้ตัดแล้วตอนใดก็
บ่เมื่อสิใต้ไฟตัดให้แมลงนี่
มันบ่เห็นได้นี่บ่ได้ชาผัวอะไรเมื่อ
เพลงอันนั้น ชื่อมาแล้ว
เนาะ
สีผมจึงย้อมน้อยเดียวนึง สิก่อยไว้เยอะ
ยอมอาจจะมองมัน
แม่น
อันนั้นบ่
แม่ก่อยใช่ป่ะ
ไปก่อยล่ะ
แม่นว่าบีบมาโลดน่ะ
ก็บีบนั้นแล้วบีบแล้วกวนล่ะ
เหนียวสีดำบ่
เนาะสีดำแล้วผมขาวฮะนะ
อะไรก็ขาวมัน
ไอ้ปื้ดจนห่วงขวัญเดี๋ยวเราเกิดก่อนเนี่ย
เขาก็ขาวคือกัน เต็มหัว
ย้อมแล้วบ่
เอาฉาบแล้ว ฉาบแล้วแต่เทพื้นบัดเนาะเจ้าปั๊บดินรถกันแล้วนะเนาะ
นะ
นั่นแหละปั๊บแล้ว
กันแล้วทางในนะเจ้าปั๊บหน้าดินมันนี่เนาะ
ทางใน
เรื่องนั้นทันแล้วเนาะ
ต่ำลงวางใดก็
ว่างไหนมันโกนก็
เดือบ
ยุ่งเขา
โยนดินช้างเขาบ้าน
ลม
ฮะ
ท่วมจุ่มคลองมาเลยเนาะ
ล่มดิ
เออ
ไปไกลยากอะไร ถ้าผู้อิม
ต้องโทรสั่งสอนมากินนี่
ต้มอีกแล้วจะ ที่ชอบ
ทางชอนชัยนะ อย่าไปเว้าน้ำลาวนะ
เอาตอนบ่
โทรสั่งสอนใช้มากินพิษหมักซั่วมากอันพริกเขียวลงแต่หมูจนที่ไล่หนีลูกน้องตัวเอง
มันช่างลามดิ
พาหมู หลอกเฮือเล็กเป็นปีน
คนยังไกลดงยางหูหนึ่งปอกกินได้ใจทำก็ปอกแกงหน่อไม้ เราเอามาแต่โคราช
เยอะอันนั้นมาเนี่ยไอ้เวียง
ยัง
กินน้ำกัน จ้องอะนะ อ่ะ
ทำอิ่มต้มใหม่นะบัง
โอ้ ไปบ่อิ่ม
อิ่มแล้ว
อิ่ม
บ่ได้กินกระดอกเบี้ย
ลุงเวียงเรามักกินน้ำ บ่ใช่น้ำแข็งและเรามักกิน
ไว้เอา เขาจะเอาเมื่อต้มไหนนี่ ข้าห่อ ว่าจะเมื่อคืน
ฟัน เมื่อตอนลูกชายแล้วสองห่อ
สองสามห่อไปแล้วตอนมัน
อืม
ไม่ใหญ่เพราะ
เราจะงอนยังได้เนาะ
ไม่ใหญ่กัน60แล้วว่ะ แล้วก็ ไปยากว่ะ
นั่น เดี๋ยวเบอร์โทรมาเอื้นกินลาบงัว
แม่นบ่
เดี๋ยวเบอร์โทรไปหาแม่เอาเบอร์โทรเนาะโทรให้เขาจงไว้หาจากโลนึง นั่นแหละเขาขายเบิดก่อนถาม้มา
ก็แล ว เราออกมาเอาเมื่อกินกระปูเฮือนแล้วก็จังเอามาถูไอ้นี่กินก็ได้
คำเจ้าต้องการแบบนั้น
ง่ายเนาะ
สิออกมาเอาให้เองดอก
กินทั้งเว้นทั้งเช้านะ
โอ้
โดยปืนเนาะ
ทั้งมือเลี้ยนแล้วนี่สองมือเนาะ
มันกัน
ก็บ่นับแล้วค่อยก็นับบ่ได้
ว่าแล้ววานนี่ก็บ่ได้กินฮะ
กระดูกผุเด้อกินนี่สิบอกให้เนาะ
พอชาติงอนยังเจ็บกล้ามสิ
โอ้ยได้งดแล้วของเรา
เดี๋ยว
งดนี่กิน
กระดูกผุนะ
ลนไข่ต้มไข่ไว้ได้บาท
บ่ว่ามาเอิ้นยังกินลาบงัว
เดี๋ยวบ่แน่ได้เถื่อเขาบ่ฆ่าเด้
เธอเขา บ่มีเนาะ เอาข้าวคั่วหัวหอมใช่บ่รถมานะ เอาเคียงเอาหยังมาแล้วลาบกินอยู่ที่เนาะ
บ่ยากดอกเขียงนะไม่ใช่แปดนะก็มีบอส
บ่แล้วไปช้อยใส่เปื้อนสกปรก
เครื่องครัวท่านหมอบ่ได้เสียงบ่เจ้าชื่อ
เขียงท่านหมอมีได้จักไปใช่ว่าแล้วก็ได้
เมื่อมาแรงแล้วชื่อถามเราเด้อ
ผักหอมผักบัวเดี๋ยวเก็บเอาอยู่เพื่อนเฮาผักหอมบ่ยาก หอมเชิงมันยังมี เอาลูกหญ้าละเช้านี่
อย่าเตรียมการขนาดนั้นมันเชื่อมันบ่ม
ไปก้านคืนนี่ ได้เครียดเป็นเศร้าเนาะ เมื่อกี้ไปคุดกับหมอเย็นเดี๋ยวนี้กบนะ
เอารถอันนั้น
บางทีรถไฟฟ้าไปคุด
เอาอัดอันนี้ตุกเขา
หักบ่สงที่ถึงเนาะ
เอาไปยัง
เด็กน้อยดินยังบ่
ดินแข็งทั้งลุ่มเนาะ
อาดไว้ดิ
ทันได้อ่อนลง
อาดไว้ดิ
อาจเขาก็ไปไถเนาะมันจื้ออยู่
ดินไหลลงเบนหูเลยบาดนี้เนาะ
อ่า
ให้ปื้อกิน
เอาได้
เริ่มบ่แซ่บแล้วอัน
ท้องเอาไอ้ปื้อนี่
มีได้
มีเนาะมันเป็นหยังมันเปลี่ยนรสชาติวะ
มันหลายมือ เอามือ อยู่บ้านบ่เท่านะ สิ้นก็สิ้นรุ่นทั้งพี่นะแม่นแม่บ่ให้
ลาบ
บ่ายจังนี้
มันเป็นหยัง
มัน เละเบิดละเด้
ลาบแน่
ติดมีดบ่แล้วบ่
ชอยจุ เดี๋ยวมันขาดแต่3 โมงกลางคืนแล้วบัดตลาดแรงไปเด้ 4-5 โมงไปยังได้กินบัดนี้
ฮ้อนฮ้อนเนาะ
มันอากาศร้อนเจ้ย
มันเปื่อยจับได้แต่วางจับเนาะ
หั่นยังลุงเดียงว่าคุโรบุตะอยู่นะ มันนุ่มดีว่ะ <laughs> ตื่นล่ะจักยามใดจะได้กินอีกบัดนี้แล้ววะ
เพื่อจะได้กินเนาะ
หาปลาเปี้ย
เพราะว่าเสี่ยวเกิบกับเสื้อกล้ามไปให้ท่านหมอไปถ่ายคลิปบ่ได้เลยนะ
ชวนเรามา
ทำจะน้อยแล้วก็มา
ฮะ
เราจะมาอีกเนาะ
เขาย่างจากเที่ยวแล้วมันนี่
โทรบอกชาวจังอ่อนนะโทรบอกชาวจังอ่อนบอกเรามา
สอง เราอยู่ไสเราอยู่เพื่อนสัตว์
สองเที่ยวล่ะ มาพร้อมคอยแต่เช้าผม
คนสิช่อยดองเลย เราบ่เรามาเฮือนดองแล้วเรากลายมาไกลเด้ มาจอบเครื่องจอบของเราขึ้นนะ
นุ่งเสื้อใช้มันหัวได้
คำต่อยนี่พ้น
ว่าเราพื้นได้คู่มือนี่ เราพื้นน้ำบ่อนคนเว้าน้ำ
ค่อยบอกไปกันยังแบ่งลาบให้ตัว บอก
เราดีใจคนแบ่งล่ามให้เราให้หมดเลยนี่ ช่างเวียงนี่แต่ละมื้อนี่พี่น้องเอ้ย กับช่างเพ้อนี่กินข้าวแล้วบ่ได้นั่งเลยลุยงานเลย อันนี้จังแม่นงานเหมาเนาะ
มันอยากแล้วเลยเนาะ กับท่านหมอแบบว่ามันสิฮอดเลิกงามยามดีขึ้นเทือนอะไรนี่
เพราะวิทย์เดือนนี้ขึ้นเฮือนบ่ได้แล้วนี่ต้องเร่ง
ยีเบิดอะไรนะ
เบิด
ฮะ
หรือเบิดคำนะบ่
เดือนหก เดือนหก
วิทคำนะบ่
เดือนหกห้ากับสองค่ำมื้อนี้สามค่ำมื้อนี้บ่สามค่ำมื้อนี้เนาะ
วิทคำมันนะบ่
เร่งเลย
นั่น
ถ้าหากสองค่ำ
สามค่ำ
ต้องให้มันนั่น
มันคันอยู่แล้ว15ค่ำพุ่นมันจะเบิด
ยังเวลาอีก10 ปลายมื้อนะ
ยังบ่เบิด
เพราะว่า
15ค่ำแล้วก็ เฮงแฮมบ่พุ่นได้แต่ดับพุ่นจังเบิด
มันขึ้นได้เลย
บ่แม่นเฮาสิแล้วคักจังขึ้น เนาะ
มือมันจมมันงามก็ขึ้นแล้วเนาะ
เทพื้นแล้วก็ขึ้นล่ะ
มาฉาบมือแล้วก็
มันแนวมันได้น่ะ
ฮะ
ฉาบมือแล้วขึ้นแล้วก็ได้แล้วหายามมันขึ้น
โอ้พื้นแห้งกัน แต่บ่บอสหาแนวกินมาก็ขึ้นแล้วเนาะ
หมดแล้ว ช่างวงกบมา
ไม่
มื้ออื่นนี่บ่แล้วฉาบนี่มันฮื้อแล้วอยู่
นั่นก่อน ฮะ
มันฮื้อคาบนึง
คือมื้อนึงเลย
อื่นหมดแล้วหมด
บ่มื้ออื่นหมดแล้ว
มันพาสูง
มื้อคือ
ตัวนี้ มันกว้างเนาะ
มันได้มืดละพานี่ก็
ทางนี้ก็ได้มันหอมอันนี้มันกว้างครับ
พอสั่นแล้วเฮ็ดได้มือหลดว่านี่เนาะ
ว้า มันแบบว่าเพิ่น บ่ฟ้าวเด้
มันบ่แม่นงานเหมาเพิ่น
บ่ฟ้าวและอีกอย่างเฮาเป็นหลายเวียกแล้วเฮาบ่เป็นงานเหมาว่าซั่นซะ
อืม
แต่เราเพิ่นมีแต่เด็กน้อยไปช่วยเพิ่นบ่เป็น
ครับบ่มี
เอาละช้าเนาะ
นี่ครับเพิ่นบ่เป็น
เขามุนมัดกันอยู่แล้วเนาะ เขาไปสิ
หลานมุนมัดอ้าวพี่น้องเอ้ย มุนมัดว่าอ้าวเว้าเป็นนาย
อย่าพบดิ
มุนมัดฮอดคนหาเงินเสียค่าไฟให้เปิดพัดลม
ได้ยินไผว่านะ
ลุง ตายแบบนี้วะ โดนมุนมัดเบิดแล้ว
ไปเฮ็ดงานนำลุงเสียง
มัด
มุนมัดพี่ไอสอน ว่าพี่ไอสอนว่าเพิ่นเป็นบ่หมอปักโปบ่ให้เกียรติเพิ่นเพิ่นมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้ เพิ่นเป็นนาย เขาโอ้เพิ่นเว้านายเด้
อืม
เพิ่นแหละลูกหลานนะเว้าขวัญลูกหลานบ่คิดแล้วว่าข้อนี้
มันโพดเนาะ
มันโพดเนาะ
ในงิมนั่นภายเล่าอีหลีบ่
ก็บ่แน่แล้วมันไกลจิมุนมัด
หมอแล้วมาเล่า หมอแล้วมาเล่าเอง ใช่คลิปบุได้จบคลิปหนึ่งแล้วคลิปหนึ่งจะจบแล้วยังเหลือคลิปหนึ่งหาก็ได้10 นาทีเท่านั้น
มันเพลงดิ
มันเพลงเนี่ยก็คาทาปูนเพราะ
เพลงนี่จักแต่งจะได้จะคลิปนี่คลิปก่อนน่ะแฮงดัง
คือตัวมันแม่นทุนการบรรดาลากู้เคย
นะ เช้านี่ลุงเวียงกินข้าวยังมื้อเช้านี่
ต้มเขียดเจ้าก้านนั่นแล้ว
ต้องเขียนมาชว่าโอ้แต่ดี
ต้มแต่เราไข่เมื่อเบิ่งในเฮือนหั่นเขียดนี่เขาเท้าไปทั่วแป้นเนาะ ลูกหลาน
ขูดละปั้นเลยเวียง เพราะว่าเขาเลี้ยวตัวนั้นแหละเขาบอกยังได้เฮ็ดได้คันเจ้าอยู่ลุ่มมันมันถึงหัวกันได้ปูนเนาะ
น้ำใส่ไว้ก่อนจังวะ
ปั้นเขาปั้นตัวนั้นแล้วเขามั่งห่างเอารถ เนาะ
โยมาห่างแล้วหมดแล้วขึ้นยังบ่ทันได้ทั่วเลย
ขึ้นบ่ได้
ทาตอนแรกปั้น
อาจจะขึ้นละอาจจะขึ้นต่อ
น้อยเดียว
ให้กันมาห่างแล้วตัวอยู่ล่างมันบ่ได้ใช้ห่างเนาะ เขาอยากเอาห่างมาเฮ็ดให้ก็สิว่านี่ กันได้ห่างแล้วถือว่า
อยากให้มันชองอันนั้น
คุ
พอนะนี่
เจ้าสั่งและเฮ็ดหยังยังบ่ถือคุมาเลยนี่
เบิกสิโทรอันบอกก่อน ไป
เป็นหยังยังบ่ได้คุบ่กินนี่เนี่ย
ยัง
เริ่ม
ก้อยคือว่าสั่งคุพร้อมเด้
หลายอันเริ่มเหมือนแนวจักมันยังมันยาเป็นตื้อช่างก็ได้ไปแว่ช่างแล้วลืมอยู่นี่
คุแต่ คุละห้างมันคุ้ยละลุม จกทั้งปูนทั้งหยังแล้วเกือบคือวัวกันหัว แตกกันนึงก็สิได้สั่งเพิ่มอีก
ระวังหน่อยแม่เฮ็ดหยังก็ค่อยไปค่อยมา
ช่างเพียงบ่ยอมชุดไอ้นี่
ช่างเวียงไปเฮ็ดอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ไปเกินมีอยู่พุ่นช่างเวียงอันน่ะพี่น้องเอ้ย
กับช่างปื้อเลย
แม่นเฮ็ดเฮือนอันบ่แม่นเฮ็ดเฮือนท่านหมอนี่ช่างเวียงได้รางวัลแล้วเนาะ
แล้วเนาะ
อันนี้บ่เคยได้รางวัลนำหมู่จักเทื่อช่างเวียงนี่ คนบ่หมานเนาะ
ได้รางวัลไปช้างแนวเราเฮ็ดเราเป็นแนวนี้แต่เก่า บ่ได้เฮ็ดหวังเอารางวัลนะเนาะช่างเวียงเฮ็ดหน้าที่เด้
พอดีนะฮะ ก้อยแล้วทำนั้นนะ
พอดีพอดี
ถึงเวลาปั้นแล้วบัดนี้ตั้งเขาคู่นึงเขาจะเข้าไปปั้นของเพื่อน
พันสี่เนาะ
ก้อยซ้ำนั่นล่ะพอดีนะ บัดก้อยอัน ก็ผันปักแล้วๆ <laughs> ว่าสร้างเวียงก็สร้าง มันแหละมันหลงได้เนาะ
มันบ่ได้หลงเอาข้าวก้อยก็แล้วเขาถอกน้ำใส่ละลายแล้วเขาก็ล้นเบิ่งอะนะเขาบ่ได้ให้มันกลืนคัก
มากินนะแม่น้ำเย็นนี่ ยังชามทุกพุ่นมาจะตุอันบ่รถนะ ໃສ່ໄດ້ຫ້າຫົກຕຸກ.
ໃຫຍ່ນະ.
ເອີ ຊ່ຳຖົງພາຍເນາະ ຊ່ຳກະບຸງ.
ຕັດຜົມໃຫ້ແດງ ຕັດຜົມຕັດລະເມື່ອຍບໍ່ເດ້
ເອົາມາຊິຕັດໃຫ້ ແບບເມື່ອຕັດຢູ່ເຮືອນນະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຕັດ.
ບໍ່ແລ້ວ ເມື່ອກໍໄຕ້ຜົມໄຜຕັດ.
ບໍ່ເຊື່ອ ບໍ່ມີຄວາມເຊື່ອ ຕ້ອງຕັດກ່ອນຈຶ່ງເມືອເນາະ. ເມືອໄດ້ກໍອາບນ້ຳໜ້ອຍວຽງ.
ມັນບໍ່ໄດ້ມີນະຕຸ້ມໄດ໋ ຊິບອກໃຫ້ນະ.
ຊິຕຸ້ມພຽງ ຊິຍາກຕຸ້ມພຽງ.
ອືຫື.
ຕັດໃຫ້ທາງປື້ພ້ອມ ລາວຕັດບໍ່?
ລາວຍັງບໍ່ຍາວ. ບ່າວວຽງໄຊບໍ່ທັນເຂົ້າມາບໍ່ມື້ນີ້?
ເມືອແລ້ວ ມາຄົນນີ້ມາຄາບດຽວເພິ່ນວ່ານະ ເພິ່ນວ່າຊິມາຄາບດຽວ ແລ້ວເຂົາຂ້າງົວຢູ່ເຮືອນ. ມື້ອື່ນໄປກິນ ມື້ອື່ນ ໂອ້ຍ ມື້ອື່ນບຸນຄັບ.
ບຸນຢູ່ໃສ?
ບຸນບ້ານລາວເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ຈະວ່ານະໄປ.
ຕອນແລງເມືອໄປກິນຊີ້ນບໍ່ວະ?
ມື້ໃດ?
ແລງ.
<laughs> ໄປກິນຊີ້ນເຮືອນເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ຊ່າງວຽງບໍ່ໄປບໍ່?
ໄປ.
ເອົາລົດເກັງນ້ອຍເວົ້າລີໄປນີ້ ຄັກນະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັດ.
ຕັດ ຊິຕັດໃຫ້ ເມືອແລງເນາະ.
ຕັດແລ້ວເມືອອາບນ້ຳແລ້ວໄປກິນຊີ້ນ.
ໄປຕັດດຽວນີ້.
ບໍ່ ຕັດແລ້ວເມືອອາບນ້ຳແລ້ວຂີ່ລົດໄປກິນຊີ້ນແຖວນະ ສາມຄົນນະ.
ຕອນແລງເນາະ. ເອີ ໂຍ ຊີ້ນກໍໝູ່ຊື້ໄວ້ໃຫ້ກິນ.
ເອີ ນີ້
ເພິ່ນໄດ໋ ໝູ່ຜູ້ຖືກໄປກິນກໍມັນຄ້ຳຄູນເດ້ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ ຈານບອຍໂທຍ ມັນຫິ້ວມາ ລົດໄປບໍ່ຮອດ
<laughs>
ເນາະ.
ເອີ
ຫິ້ວມາຢູ່ແລ້ວອາຈານ. ໂອ້ ຄັກໆໆ.
ໄດ້ຍິນສຽງຕູ້ງານດອກວ່າແຕ່ຊິຕິດແດງ ມື້ນັ້ນຈັກມັນເປັນຫຍັງຈັ່ງຕິດແດງ ມີຄລິບໜຶ່ງງົງແຮງດຽວນີ້.
ມັນຊ່າງລົບບໍ່?
ດຽວຕິດແດງນະ ມັນກໍລົບເອງລະ.
ຢ້ານບໍ່ແມ່ນກ່ຽວເພງ.
ແມ່ນຫຍັງຊະ?
ຄັນເພງນີ້ມັນ ອັນນັ້ນມັນມີແນວໃຫ້ຕັດ. ເຈົ້າລົງແລ້ວຫຼືບໍ່? ຈະປ່ອຍແລ້ວຕິ?
ບໍ່ປ່ອຍໄດ໋ ປ່ອຍ ທຳອິດນະປ່ອຍ ແຕ່ບໍ່ຈັກວ່າມັນຕິດແດງແລ້ວລະວາບເຂົ້າໄປລະເຫັນ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເດ້ ໃຜຊິຈັກວ່າມັນຕິດແດງ.
ໃຫ້ມັນຕວດສອບວ່າ ໃຫ້ມັນຕິດລິຂະສິດ ມັນຂຽນວ່າຕິດລິຂະສິດແລ້ວ
ປາດເຕີ ກ່ອຍພໍດີແຮງ ຊ່າງວຽງກັບຊ່າງຟືເຮົານີ້ ກ່ອຍທີລະສອບເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ ຮຽນນຳຊ່າງວຽງດຽວນີ້ນະ ຮຽນປັ້ນຮຽນຫຍັງ
ຮຽນນຳຊ່າງວຽງ.
ເອີ ມັນເລີຍ
ເອີ ວ່າແລ້ວກໍຊ່າງຟືເປັນໃດ? ຮຽນນຳຊ່າງວຽງພໍໄດ້ແດ່ລະບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ ໄຄແດ່ແລ້ວ. ຊ່າງວຽງນີ້ເຜີຍແຜ່ຄວາມຮູ້ອີ່ຫຼີເນາະ.
ໄປດ້ານງບນ້ອຍມາເຮັດ
ສະແດງວ່າເຈົ້າ
ຮະ?
ເຮັດເຮືອນຄົວນະ ອັນນັ້ນບໍ່?
ຮະ?
ເຕີບບໍ່? ຄືວ່າເທເລຍດິນເລີຍ ສົມມຸດວ່າເຮັດ
ຍົກກະເລຍດິນແລ້ວ ວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດສູງ.
ເພາະວ່າເຮົາ ເວລາເຮົາສາບນະ ຊິໄດ້ຈົ່ງໄວ້ ມັນຈະບໍ່ເສຍເວລາ ເສຍເວລາສາບໄປຊື່.
ບໍ່ ເອົາເລຍດິນ ອັນໝໍເຮືອນຄົວນະ ເພາະວ່າເຮັດຄັນໄດຂຶ້ນເດ້ ມັນເປັນຈັງຫວະມັນເດ້.
ເຮັດທາງນັ້ນບໍ່ຄັນໄດ?
ທາງນັ້ນແລ້ວ.
บาดทางนอกนี่ดิ
ฮะ
เฮ็ดได้ทางนอก
ข้างนอกจะไร
ฮะ
ข้างนอกอันนี้ เทปูน
เห็นห้าวบ่
เห็ดฮาวเห็ดหยัง
ฮะ
ระว่างนั่งเล่น
เห็นเฮือนเฮาน่ะเนาะเฮือนเฮายังบ่มี
เห็ดเกลือนแต่เฮายังบ่ได้มีฮาว
อันนี้ฮาวน่ะจ้างเบาลี่เฮ็ดให้ งานตกแต่งน่ะต่างหากได้ บ่ได้เอาอีหลีได้ตกแต่งต่างหากได้เนาะไอ้เวียง
โอ้งานตกแต่งเขาเอาสูงคันงานตกแต่งเนาะ
อ้าวงานสีมือเนาะ
กับเหลี่ยม
ท้าใจนี่อยากให้ท่านหมอนี่มีสีทา
ฮะ
อยากทาสีมันสะอาดทาสีนะ
สะอาดหูสะอาดตาบ่
คือว่าเฮือนเฮาน่ะ เฮือนเจ้าบ่ได้ทา
ทานั่นแหละมันบ่มีเงิน
ทายากแล้วเฮือนเจ้าคนเขาอยู่แล้วเนาะ
ทายากแล้วเขาอยู่เลย
เผื่อมันจะ
บ่ได้ปูฮอดกะโลนะ สิเว้าเพียงแต่ทา
บ่ปูได้เฮือนครัวพระราชท่านปู
มันปูกะโลเกี้ยงพละต้องปูสโลไปห้องน้ำนี่ ถ้าเขาฟังเพลงเห็นหยังเนาะ
งานดอง เอาหมอนมาเลยได้มื้อนี้เนี่ย
สร้างหมอนะ
เฮา
เอาหมอนมาได้ใช่
เอาหมอนใช้รถมาละ
ไว้ให้ท่านหมอเด้
ว่าสิมาพักผ่อนแล้วจ้างเวียงว่าบ่พักไปว่ะ
กินข้าวแล้วบ่ยอมพักเราไปกอยปูนลุยต่อ
เขาจะเอารถขึ้นก่อน
ถอยคืนไว้ มาเวียดมาส่งเนาะ
จักยังให้เถียงกล้องเลยเนี่ย <laughs> ไป
เป็นไดอัน พอเท่านะพอแล้วก็ได้
แล้วนั่งกินข้าวล่ะ
นั่งกินข้าวได้ละ
เราเนี่ย
ใช้คือได้ข้าวบ่ไปเบิ่งหมอดูหมอเดา
เบิ่งหมอดูว่า เพิ่นพัดให้นะเพิ่นพัดให้มือนะมือว่าบ่รอดแท้ๆ
บ่
เนี่ยเพิ่นว่าถ้ารอดไปได้เพิ่นว่าถ้ารอดไปได้เราสิอยู่หึงเพิ่นว่าอยู่หึงอย่ารับ90ปลายบาทนี่ นะ
แสดงว่าอยู่เฮิงแห้งบาดเนี่ยเนาะ
เราสิอยู่หึงแห้งบาทนี่ว่าเพิ่นพัดให้วันนั้นเด้ ก็หั่นเด้หั่นกินข้าวได้
เดี๋ยวนี้ได้
คนน่ะได้เป็นตับแน่ตับไข่ตับลาย ตับไข่ตับลายแล้วก็บีกระต้งไข่ลังก็อักเสบ
บุญแห้งยำท่านหมอเนาะ
คนนี่ใกล้แล้วก็ยังก็มีนะน้ำตายเลยคน เพื่อคนที่ตายบ่ง่าย
ท่านหมอยังเต็กแล้วหมอก็ย่าให้ปัวแล้วได้ตอนนะ
อัน
แล้วยังคืนมาย่าง
นี้ก็คือกันนะอันนี้นี่ให้ขึ้นว่าห้องหมอเขาจนว่า เฮาเฮ็ดซุมเฮาเฮ็ดได้เท่านี้ คันบ่คักบ่แน่ก็ไปแขวงไปอันอุบลเขานะ ระดับนั้นผู้ใดอันนี้ก็จะพากันแก่มาเฮือนนะ
แล้วแกมาบัดคืน
ดีใจได้แล้วคืนนี่บ่แม่นได้ว่าเสียใจเลยน้องเอ้ย เฮาดีใจเ
แม่นแล้ว
นาย
ฮาได้ว่าเฮาเว้า
สำนายเจ้าติ
ฮะ
แถวหมอแถวอนามัยนี่เขาบอกว่าอย่าปัวกระยาแล้ววะ
เรายาให้ปัวแล้วได้ท่านหมอ
ท่านหมอก็ว่าจะได้เอาไปทิ่มข้างแน่นะท่านหมอ
มาซื้อเครื่องมาเต็มรถหนึ่งไว้ให้เรา
แล้วคุณบ่ มาวะ
ລາວບໍ່ມາເອົາ ท่านไปถ่ายอยู่เพิ่น ไปถ่ายได้สຽงตู้ดังๆ แท้ ตู้ก็โตในหน้าเฮือนว่างเราอยู่เนาะ เอ้า พี่น้อง ก็จบคลิปลงซะก่อนเด้อ คลิปนี้ก็ได้ กินอาหารอิ่มแล้วก็ได้
ปล่อยคลิปไป